เป็นเงาเป็นคนนะตะคุ่มตะคุ่มอ่ะวิ่งตามรถเขาจะมีเขตเลยว่าเขตบริเวณเนี่ย
อืม อืม
ตกกลางคืนปุ๊บเขาจะเอาลวดอ่ะขึงเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนแล้วผมจะรีบรีบไปแล้ว
เร็วเค็มเร็ว
โคตรลงทุนอ่ะเล่าในสถานที่จริงแล้วก็รีบไปไอ้สัส
วันนี้อ่ะคุณมีเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> คุณมีเรื่อง
คุณมี
โอ้
อะไร
เรื่องไหมอะ
ยผมมี ผมมีหลายเรื่องเลยแต่อยู่ถนนนี่ผมมีเรื่อง
ผมอยากผม
เรื่องนี้เลยเรื่องนี้เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนแล้วผมจะรีบรีบไปแล้ว
<laughs> เราแล้วรีบไป
<laughs>
<laughs> วันนี้มาเร็วเค็มเร็ว
โคตรลงทุนอ่ะเล่าในสถานที่จริงแล้วก็รีบไปไอ้สัส
เดี๋ยวผมเล่าแล้วผมรีบไป
เพื่อผู้ชม
มามามา
อ่าไม่พูดว่าเราเพลงครับวันนี้มาเอาเลยเล่ามาเลยหนึ่งเรื่องจากอาจารย์ไผ่
มามามา ไม่รู้เรื่องทำเพลงครับ อ่านะครับเรื่องนี้ผมก็ได้ยินได้ฟังมาจาก พ่อและแม่หลักๆจะเป็นแม่เล่ามากกว่านะครับ
อืม
เรื่องนี้ผ่านมาแล้วประมาณเกือบสามสิบกว่าปี
เกี่ยวกับอะไรครับเรื่องนี้
อืม
เกี่ยวกับบนท้องถนนเนี่ยแหละครับเพราะตอนนี้เราอยู่บนถนนในซอยเปรียว
อืม จัดไป
เรื่องมันมีอยู่ว่าในสมัยนั้น พ่อกับแม่ผมก็เพิ่งคบกันใหม่ๆนะแต่งงานกันแล้วล่ะ
อืม
ก็มาอยู่กรุงเทพมาอยู่กรุงเทพอะไรกันอย่างนี้มาทำงานกัน
อืม
แต่ทีนี้ สมัยนั้นมันจะมี รถอะไรนะรถสองจังหวะนะ พวกบีดพวกอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมอืม
แรงๆอ่าแต่ทีนี้ <coughs> ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงประมาณถ้าจะไม่ผิดเขาบอกว่าช่วงประมาณ เมษาช่วงใกล้ๆสงกรานต์เขากลับบ้านกัน แต่ตอนนั้นเพิ่งออกรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ คิดยังไงกันไม่รู้ พ่อกับแม่ล่ะก็เลยขับ มอเตอร์ไซค์อ่ะจากกรุงเทพ กลับไปหนองคาย
อืม
ขับไปก็หยุดพักไปขับไปหยุดพักไปเพราะว่ารถสมัยก่อนนะมันขับลากยาวเหมือนรถสมัยนี้ไม่ได้
อ่า
อ่า แล้วทีนี้ เขาบอกว่า พอขับไปจนเข้าตัว อำเภออำเภอ ที่อยู่ละ
อืม
ในสมัยก่อนนะ ต้องบอกว่าเมื่อประมาณสามสิบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะ ถนนมันยังไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้
อืม
สองข้างทางยังเป็นป่ายังเป็นอะไรอยู่ ยังเป็นไร่เป็นป่าอยู่ เขาบอกว่า พอขับขับขับไปเนี่ย สักพักหนึ่ง อันนี้พ่อเล่าให้ฟังก่อนนะฝั่งพ่อเล่าพ่อบอกว่าอยู่ดีๆอ่ะ แม่ก็ เอาหน้าซุกหลังพ่อ
อืม
ซุกแบบปิดหลับตาปีเงี้ยซุกแบบสั่นเลยอ่ะกลัวแล้วแม่ก็ตบ
อ่า อ่า
ตบพ่อแบบตบแบบเหมือนเร่งอ่ะเหมือนคนแบบเร่งรีบรีบให้แบบขับรถไปไวอ่ะอ่า
อืม อืม
อืม
อ่าแล้วทีนี้ พ่อก็อะไรเป็นอะไรแม่เป็นอะไรเงี้ยเขาก็ขับไป สักพักหนึ่ง ทีนี้ พ่อเห็น พอพ่อเห็นปุ๊บ พ่อรู้แล้วว่าแม่เป็นอะไรพ่อบิดสุดไมล์เลย
อืม
แต่ช่วงถนนช่วงนั้นน่ะมันจะเป็นช่วงโค้งโค้งใหญ่ๆลองนึกถึงโค้งเส้นรัชดาน่ะ
อืม
อืมอืมพี่จอบบ่อย
ที่ อ่าที่จอดไปบ่อยอ่ะ <laughs> จะเป็นโค้งไงเขาบอกโค้งใหญ่ๆเนี่ยเขาบิด
ผมก็ได้ครับ
อา
ๆอ่ะอ่ะหนวดหนวดกระพือแต่ว่าเรื่องจริง
บิดแบบหมดปอกเลยแบบบิดแล้วโค้งเลย
อา
อ่าแต่ทีนี้
<clears throat>
พอ กลับถึงบ้านอะไรเสร็จ พ่อก็มาถามแม่ว่าแม่เห็นอะไร
อืม
อ่ะแม่เห็นอะไรก่อน แม่บอกว่า แม่เห็นน่ะ เป็น เป็นเงาเขาบอกเป็นเงาเป็นคนน่ะตะคุ่มตะคุ่มอ่ะ วิ่งตามรถ
อืม
วิ่งตามรถทีแรกก็วิ่งวิ่งห่างๆพอสักพักหนึ่งมันวิ่งใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นจนใกล้จะถึงตัวรถประมาณเขาบอกว่า ประมาณถ้ามองหันหลังไปประมาณช่วงเสาไฟฟ้าหนึ่งอ่ะ
อืม
วิ่งตาม แม่ก็แบบเห็นแล้วเขาเห็นคนแรกเขากลัวเขาเอาหน้าซุกหลังพ่อแต่ทีนี้ ทีนี้ พอถึงตาพ่อ ที่พ่อเห็นน่ะ พ่อบอกว่า มันเหมือนเป็นประมาณว่าเป็นเงาเงาคนน่ะยืนยืนอยู่ข้างทาง
อืม
แล้วมันวิ่งเหมือนจะวิ่งเข้ามาหารถอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาเลยบิดหมดปอก เขาบอกว่าสภาพที่เห็นน่ะ เหมือนแบบเขาสภาพที่เหมือนแบบบางคนก็คอขาดบ้างบางคนก็ ตาทะลักถลนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แบบว่าเหมือนแบบถูกรถ เหมือนแบบถูกรถชนบ้างถูกแบบ ทำร้ายร่างกายมาแบบศพกำลังเน่าลังอืดอย่างเงี้ยผมก็บอกไม่ถูก
อืมคือสภาพไม่ดีเลยอะแต่ละคนอ่ะ
สภาพไม่ดีเลยใช่แต่คนสภาพไม่ดีเลย ส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเป็นแบบคอขาดมากกว่า เออ
อืม
คอขาดแล้วทีนี้ พอเขาเล่าให้ผมฟังเสร็จใช่ไหมแล้วเขาก็เล่าต่อว่าในสมัยก่อนนะ สมัยก่อนช่วงประมาณ กี่ปีที่แล้วอะยุคยุคนั้นยุคพคทอะรู้จักใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืมอืม
อ่าพคทยุคช่วงนั้น เขาพอบอกว่าช่วงแต่ก่อนยุคพคทนี่ โหดโหดมาก โหดกว่า โหดกว่าข่าวที่เอามาทำกันอีกเขาบอก
อือฮึ
เขาจะมีเขตเลยว่า เขตบริเวณเนี่ย เป็นเขตของปพกท
อืม
ตกกลางคืนปุ๊บเขาจะเอาลวดอะขึงขึงกับต้นไม้เลย
อืม
อืม
ถ้าใครขับรถมากลางคืนหรือมากลางคืนนะ
อืม
โดนลวดปาดคอขาดตาย
อืม
อืม เออผมก็กลัวอยู่ขับรถอ่ะ
แล้วเขาบอก นั่นแหละแล้วเส้นนั้นน่ะคือเส้นที่ในสมัยก่อนน่ะพวกพคทอ่ะมันอยู่กันไง
อือฮึ
เส้นอำเภออำเภอที่เขาผ่านตรงโค้งนั่นน่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าตรงโค้งอ่ะเป็นโค้งที่ผีดุมากในสมัยก่อน
อืม
ปัจจุบันนี้ เขาบอกว่าก็ไม่ค่อยได้ยินว่าใครโดนผีหลอกแล้วเพราะว่ามันเจริญขึ้นแล้ว
อืม
แต่ส่วนใหญ่บอกว่าพวกคอขาดมากกว่าที่เห็นนะ
อืม
อืมก็แบบประมาณนี้
เอ้ยเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ
รีบรีบเล่ารีบไป
เอาเรื่องเลยสถสถานที่เล่าอะเอาเรื่องเลย
เออ
สถานที่เล่าไม่มีอะไรเลยใบ้ว่าเป็นซอยหกเก้าก็พอ
อืมทำไมต้องเลขนี้ด้วย
โอ้เลขมงคลใช่ป่ะพี่พี่เรื่องใช่ป่ะเลขมงคลป่ะ
<chuckles> เออ
เนี่ยอยู่ซอยหกเก้าแล้ววันนี้ทั้งวันผมเห็นแต่เลขหกเก้าเลขหนึ่งสามทั้งวัน
อืม ไหนเขาใบ้แล้วนะเขาใบ้แล้วนะ ใครฟังอยู่เขาเขาใบ้แล้วนะ
ว่าเลยนะงวดหน้า
เนาะ
งวดหน้า
เขาใบ้แล้วนะ
ไม่รู้
เตรียมตัว
หกเก้านะเก้าเก้าหกนะ
เออ
ไม่รู้ผมไม่ได้ผมพูดเฉยๆผม
ก็ละ
อืม
เห็นเฉย
ก็ล่าสุดเก้าเก้าอ่ะเออ
เออ กูโกรธมากกูโกรธมาก
เลขแม่งโคตรปลอมอ่ะเลขเก้าเก้าอ่ะแต่เสือกถูกด้วยใช่ป่ะพี่
จอร์จ กูโกรธมากๆกูซื้อหกหกไอเด็กเหี้ย
ๆเล่นเล่มกลับหัวเหรอ
เออ
อ่า
แล้วตัวหน้านะเจ็ดหนึ่งสามเอ้ยกูซื้ออ่ะเจ็ดหนึ่งสาม ออกเจ็ดสามหนึ่ง
เลขที่บ้านผมอีกนะ
<chuckles>
อ่า
นั่นแหละก็ถนนก็ เขาเรียกยุคนั้นมันก็ต้องแบบว่ามีการวาง
ใช่
การวางลวดวางอะไร
คนยุคนั้น ยุคนั้นมันมันโหดจริงเขาบอกว่ากลางคืนนี่ ต้องปิดไฟปิดไฟบ้านปิดให้หมดเด็กเกิดมาใหม่ถ้าจะร้องไห้ต้องเอานมอุดปากให้เงียบเลยไม่งั้น
อืม
พวกนี้ขึ้นบ้านไปปล้น บางคนก็
อืม
อยู่บ้านไม่ได้กลางคืนก็ต้องหนีไปอยู่นอนตามไร่ตามนาตามสวน
อืม
พอกลางคืนว่าถ้าถ้ารู้บ้านไหนมีคนอยู่เนี่ยคือขึ้นไปปล้นเลย
อืม
นั่นแหละ สมัยก่อนนะ
อืม นั่นแหละก็น่ากลัวแล้วจานไผ่อะขับแก๊ปมีเจอแบบเจอบ้างไหมขับตอนขับแก๊ปเนี่ย
เจอว่ามันก็จะเจอแบบนี้อย่างที่ถ่ายให้ดูเนี่ย
<chuckles> เจอ
อืม
เจอแบบวิ่งตามหรือเจอแบบ
หรือวิ่งตามไม่
ข้างทางอะไรเงี้ย
วิ่งตามไม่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 ค่อยเจอวิ่งตามนะมีแต่วิ่งตัดหน้านะ เออเป็นแบบเป็นเงาแบบ
อืม
ตะคุ่มตะคุ่มมาวิ่งแบบปุ๊บวิ่งตัดหน้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมีบางครั้งก็ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะรู้สึกเหมือนมีอะไรมานั่งซ้อนท้ายเบาะเงี้ยแล้วก็มองกระจกหลังมันก็เหมือนแบบ เวลาเราขับรถใช่ไหม มันจะเห็นข้างหลังเหมือนถ้ามีคนซ้อนนะมันจะแบบเป็นแขนออกมายื่นออกมา
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
นึกออกไหม
มันไหลหัวไหล่เห็นไหล่
เออ
เออเห็น
แวบ
นั่นแหละ
ไหลแวบแวบแบบมันเห็นแวบแวบอยู่ข้างหลัง
มันไม่แวะมัน มองกระจกมันมันนั่งอยู่อย่างนั้นนะ
ๆ <chuckles>
จนเราต้องจอดแล้วหันไปดูอะ
เออ เพราะเรื่องเรื่องจากเรื่องจากแก๊ปนี่ โคตรอยากฟังเยอะๆเลยเพราะว่า มันแต่ละคนที่เคยได้ยินมาเนี่ยเจอโหดมาก
เออ
โดยเฉพาะการไปส่งอาหารหรือการไปส่ง
นั่นแหละ
<chuckles> บางบางทีไม่ได้เจอระหว่างทางหรอกไปเจอจุดหมาย <chuckles> อะไรเงี้ย
บางบางที
เออพี่งั้นอย่างพวกแก๊ปที่เขาให้จ้างไปส่งที่หลุมศพอย่างในมีมอย่างเงี้ยพี่อันนั้นก็มีคนส่งจริงๆใช่ป่ะ
อ่ามีมี มีมีมี
มีมี
อืม
มีเหรอแต่บ้านเหมือนกันเป็นยังไงวะ
ไม่ที่เอาเรื่องว่ะ
หืมอะไรนะ
อยากได้เหมือนกันจะได้ถ่ายมาให้ดู
เออ ลองดูเผื่อได้
หลอนอยู่นะพี่
ออเดอร์หนึ่ง
อืม
เออ
มันส่งให้ผมดูก็ได้นะ
<chuckles>
อ่ะโอเคแล้วละบ๊ายบายทุกท่าน
โอ้โห
โอเคขับรถดี
ไปไปไป
เอาดีๆครับพี่
ดี
เดี๋ยวว่างๆโอกาสหน้ามีอีกเรื่อง
ๆเอาแล้ว
<chuckles> แต่อยาก
จานไผ่
ขอบคุณ
โหมล่ะ
กูกลับไปเป็นโจรใต้แล้ว
อยากโหมล่ะ ก็ไปจดได้ ไปละซิ่งละไปครับไปครับ
บายครับ
ขับรถดีครับ
เจอกันเจอกัน
เยี่ยมครับพี่
เจอกันเจอกันไปอย่างไวมาไวไปไว
อืมหลังจากที่โดนบ่นไปนานนะว่าหายไปนาน
นี่แหละครับ <chuckles>
รอบนี้ก็
หายไปนานเขากลับมาแล้ว
รอบนี้ก็กลับมาให้เลย
กลับมาแป๊บหนึ่งกลับมาแป๊บหนึ่ง <chuckles>
ก็ยังดีหายคิดถึงไม่หายคิดถึง
เออ
สดทุกคืนพฤหัสสามทุ่มครึ่งที่ YouTube WongLoaw by Play Stayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความร้อนให้คุณถึงที่นอน